โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่เก้า หมู่ เก้า ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มีนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบ คน คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบเจ็ด คน โดยมีดอกเตอร์อุษากองธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา และนางสุวิญญาเชิดชำนาญ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มุ่งมั่นให้นักเรียนมีคุณภาพ คุณธรรม เป็นผู้นำที่ดี มีศักยภาพ เป็นพลโลก ภายใต้แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีการดำเนินการระบบความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดทุกสถานที่ในโรงเรียน มีอุปกรณ์ความปลอดภัย รั้ว ทางหนีไฟ ที่ได้มาตรฐาน มีสาธารณูปโภค ทั้งระบบไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต และระบบการสื่อสารที่ดี มีคุณภาพ มีระบบสนับสนุนนักเรียน และแหล่งเรียนรู้ดังนี้ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เป็นต้น มีอาคารเรียนสองหลัง อาคารหอประชุม อาคารคหกรรม อาคารห้องสมุด อาคารพยาบาล สนามกีฬาหกสนาม ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีการบริหารงานโดยใช้หลักวงจรคุณภาพ หก คิว สี่ พี ได้แก่ หนึ่ง Q Code สอง Q Network สาม คิว พี แอล ซี สี่ Q Info ห้า Q Classroom หก Q Go และ สี่ พี มีดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารมีส่วนร่วม สอง พัฒนาครู สาม ดูแลผู้เรียน สี่ หลักสูตรยืดหยุ่น นอกจากนี้ผู้บริหารยังมีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำ ด้านวิชาการมีความสามารถในการบริหาร โดยเน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ โดยที่เข้าอบรมทั้งในและนอกสถานศึกษา มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และสามารถจัดการเรียนรู้ได้หลากหลาย มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน แบ่งเป็นสี่ฝ่าย สองงาน ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบริหารทั่วไป งานชุมชน และงานแผนงานโครงการ มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล อันจะนำไปสู่การพัฒนานักเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงหลักสูตรอยู่เสมอ ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ห้า ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่สถานศึกษากำหนด การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนผ่านเกณฑ์ นอกจากนี้ นักเรียนยังได้รับรางวัลการแข่งขันในระดับต่างๆ เป็นจำนวนมาก เช่น รางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้น ทั้งนี้อัตราการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และการสำเร็จการศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยระบบการบริหารจัดการที่เปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการดูแล ช่วยเหลือ พัฒนา และส่งเสริมนักเรียนอย่างเหมาะสม เพื่อร่วมกันพัฒนานักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ